เพื่อนกับตัวเองคุณรักใครมากกว่ากัน ถ้าเป็นตัวผมเมื่อตอนวัยรุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างคือเพื่อน เพื่อนไปไหนผมไปนั่น แต่พอผมได้เติบโตขึ้นทำให้ผมเรียนรู้เลยว่า ผมควรรักตัวเองมากที่สุด เพื่อนต่อให้รักกันมากแค่ไหน ถ้าเกิดคุณติดคุกติดตารางขึ้นมา คุณจะรู้เลยว่ามีแค่พ่อแม่เท่านั้นที่ไปเยี่ยมคุณ ที่คอยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคุณ เพื่อนต่อให้รักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณเสียชีวิตขึ้นมา ก็จะมีแค่พ่อกับแม่เท่านั้นแหละ ที่จะเสียใจกับคุณไปตลอดชีวิต เพื่อนต่อให้รักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินขึ้นมา เขาไม่สามารถให้เงินคุณกินคุณใช้ได้ทุกวัน เพื่อนต่อให้รักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเขามีลูกมีครอบครัวขึ้นมา เขาต้องให้ความสำคัญกับลูกกับครอบครัวเขามากกว่าคุณ ผมอยากจะบอกว่า ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆ ขอให้รักพ่อแม่รักทุกคนในครอบครัวของคุณ ขอให้คุณรู้เลยว่าวันใดวันหนึ่งที่คุณเดือดร้อน มีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นแหละ ที่จะต้องแก้ไขปัญหาและรับผิดชอบต่างๆ ด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตอะคืออะไร ขอรีบลงมือทำมัน เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณยิ่งประสบความสำเร็จเร็วมากแค่ไหน ชีวิตคุณก็จะดีมากแค่นั้น คุณจะเลี้ยงดูพ่อแม่คุณได้ คุณจะดูแลครอบครัวคุณได้เป็นอย่างดีเลย ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ และรักตัวเองให้มากที่สุด